จะมาพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการตั้งระดับลูกลอยในหม้อน้ำชักโครกนะอันนี้น้ำมันเยอะเกินไป เนี่ย นี่เลยเกือบล้นนี่เลย ทีนี้ มันมีสองตัวสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะ บางรุ่นมันก็ไม่ใช่มีสีน้ำเงินกับสีเหลืองมันจะเป็นแตกต่างกันไปนะ ตัวแรกเนี่ยเราไม่ต้องมาสนใจมัน ระดับน้ำต่ำสูงมากเยอะมากน้อยเท่าไหร่อยู่ตัวที่เหลืองนะ อันนี้คือน้ำเยอะมาก ถ้าต้องการน้ำน้อยให้หมุนเข้า อันนี้อยู่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเนี่ยเดี๋ยวจะหมุนเข้าสักสองรอบ น้ำมันเยอะไป หนึ่งรอบ สองรอบแล้วกด น้ำอยู่ระดับนี้ ทีนี้เราหมุนเข้าไปสองรอบมาดูว่าน้ำมันอยู่ระดับไหน ถ้ามันยังเยอะอยู่แล้วก็หมุนเข้าไปอีก จนกว่าจะปริมาณน้ำที่เราพอใจ อันนี้เราหมุนไปสองรอบนะท่านผู้ชมมันจะลงมาประมาณเซนหนึ่ง มันก็ยังเยอะอยู่ดีนะ เราจะหมุนเข้าอีกสักสองรอบ หนึ่งรอบ สองรอบ ทั้งหมดเป็นสี่รอบแล้วนะ ตั้งง่ายๆครับ อุปกรณ์ชักโครกคานลูกลอยมี เหมือนกันทุกรุ่นครับลองตั้งดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมลงไปเยอะเลยเกือบ5 เซน น้ำก็จะน้อยลง แต่ถ้ารุ่นไหนเป็นรุ่นที่มันต้องใช้น้ำเยอะเราก็ตั้งเยอะ เนี่ยตัดแล้ว โอเคนะครับสำหรับการ ตั้งลูกลอย ในหม้อน้ำชักโครก ให้มันน้ำน้อยน้ำมากตามใจเราชอบครับแค่นี้เองง่ายๆไม่ยาก ลองเปิดน้ำด้วยน้ำมันก็แรงนะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับ เจอกันคลิปนี้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ